หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าเครื่องสร้างซิกแพคดีไหมนะครับ <laughs> โอ้โหคำถามนี้ดีและน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยก็มีทั้งเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ มากมายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่า Emsculpt ก็คือเทคโนโลยีที่จะช่วยเราสร้างซิกแพคในแง่ที่ว่าอาพอเรานอนพร้อมกับเครื่องนั้นสักประมาณ สามสิบ นาที จะให้ผลลัพธ์เท่ากับเราเนี่ยซิทอัพประมาณ หมื่น ถึง สองหมื่น ทีเลยประมาณนี้นะครับ และถ้าถามว่ามันดีไหมจากการที่ผมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ได้ไปลองสอบถามคนที่เขาไปใช้บริการมานะครับ ก็คงต้องบอกว่าดีนะเขาช่วยทำให้ซิกแพคเขาเนี่ยชัดขึ้นจริงๆ แต่อันนี้ต้องออกตัวก่อนนะผมยังไม่เคยลองนะ <laughs> เลยอาจจะไม่มีประสบการณ์มาแชร์ แต่เอาเป็นว่าเท่าที่ผมรู้คือดีครับ แต่ถึงจะดียังไง เราก็จำเป็นต้องรู้เพิ่มเติมด้วยนะว่า หนึ่ง สิ่งนี้เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะครับ เพราะคนที่เขาไปทำสิ่งนี้เขาก็ต้องกลับมาแก้พฤติกรรมเขาด้วย ก็คือเขาต้องปรับอาหาร แล้วก็มีการออกกำลังกายเพิ่มเติม เพราะถ้าพฤติกรรมเหล่านี้เขาไม่แก้ ต่อให้เขาไปทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ด้วยเครื่องเทคโนโลยีนี้ก็ช่วยเขาได้ไม่เยอะหรอก เผลอๆไปทำมาแป๊บเดียวก็พุงป่องเหมือนเดิม และสองนะครับก็คือมันค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายนะ ถ้าเราจะทำอย่างต่อเนื่อง เพราะขนาดคนที่เขาปั้นหุ่นเนี่ยเขาก็ต้องทำสิ่งที่เรียกว่า maintain หรือบำรุงรักษานะครับ ต้องคุมอาหารต้องออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณจะใช้บริการสิ่งนี้ก็อาจจะต้องต่อเนื่องด้วย ถ้าคุณยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ได้ก็ทำเถอะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้คุณค่อยๆ เอาสิ่งนี้มาเป็นตัวช่วย และปรับพฤติกรรมหลักของเราดีกว่า ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ